อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมก็ไปซื้อตัวเซ็นเซอร์น้ำแข็งมาแล้วนะครับ จากศูนย์เลยนะครับเนี่ย นะครับ เบิกศูนย์เลย นะครับ ก็ ก็จะลองมาวัดค่าโอห์มดูว่ามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ ตัวละร้อยหกสิบบาทครับร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับ รวมแวต นะครับ เดี๋ยวจะมาลองวัดดูนะครับ อ่า ตอนนี้อุณหภูมิห้องครับอยู่ประมาณ ประมาณเจ็ดแปด นะครับ ยิ่งร้อนยิ่งน้อยนะครับ เดี๋ยวผมลองเอามือจับดู นะครับ อ่านะครับ นะครับมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ นะครับ ถามว่าเซ็นเซอร์น้ำแข็งตัวนี้คืออะไร ก็คือถ้ามันเจอความเย็น นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเขาตั้งค่าไว้ที่เท่าไหร่ นะครับเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆครับถ้าเจอความร้อน อ่า ถ้าเกิดไปเจอความเย็นนะนี่น้ำแข็งนะผมแช่ลงไป นะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ครับอ่าเนี่ยสิบโอห์มค่าเดิมที่ผมใส่ไว้คือสิบกิโลโอห์ม นะครับคอมก็ทำงานได้อ่าขึ้นไปสิบสาม สิบสี่แล้ว สิบหก สิบเจ็ดนะครับผมไม่รู้ว่าเขาตั้งค่าที่เท่าไหร่นะครับถึงให้คอมหยุดทำงาน แต่ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปใส่เลย นะครับสิบแปด กิโลโอห์ม สิบเก้า นะครับ สิบเก้าแล้ว นะครับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมขยับไปใกล้ๆน้ำแข็งหน่อย อ่านี่เป็นน้ำแข็งแล้ว เรียบอ้าว เกินครับเกินค่าเดี๋ยวต้องบิดไปที่สองร้อยกิโลโอห์มเลยนะมันขึ้นเกินไปแล้ว นะครับ ยี่สิบสาม นะครับ ก็อันนี้คือเซ็นเซอร์ปกตินะครับ ของเดิมของผมมันมันวัดปุ๊บแล้วมันค่ามันเหวี่ยง นะครับค่ามันไม่นิ่งนะครับก็เดี๋ยว ไปลองใส่ดูครับ อ่าครับตัวนี้ตัว ตัวต้านทานนะครับ resistor ตัวสิบกิโลโอห์มที่ผมใส่เอาไว้นะครับก็ทำงานได้แต่ตอนนี้ผมซื้อ อ่าตัวเซ็นเซอร์มาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมาใส่ อ่าครับตัวที่ผมใส่เอาไว้ชั่วคราวก็อยู่ตรงนี้ครับ ผมถอดออกมาแล้ว นะครับแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็ไล่สายไป นะครับ ไล่สายออกมานะครับสายสีเส้นสีดำนะครับเส้นเล็กเนี่ย นี่ครับ ไล่ออกมานะครับแล้วก็มาอยู่ตรงนี้แผงวงจร นะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะใส่ อ่าแค่นี้ครับเรียบร้อย เรียบร้อย ใส่คราวนี้ได้สีดำนะครับ ของติดตัวเป็นสีส้ม
จะอยู่ยังไงคนเดียวฮะ
นะครับสีส้มสีเหลือง
พี่ต้องไปทำงาน
หรือว่าลายสาย ก็แค่นี้ครับ อ่าเครื่องปรับอากาศเดี๋ยวนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในมีแค่นี้
อย่าถามมากมันน่ารำคาญ
ก็เดี๋ยวประกอบครับเดี๋ยวมา
ใส่เสื้อผ้าซะ
ทดสอบกัน
แล้วคืนนี้ค่อยมาใหม่
อ่าครับก็ เสร็จเรียบร้อยครับ อ่า ครับเก็บสายประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ตัวต้านทานตัวนี้นะน่าจะตัวละ ตัวละสลึงมั้ง ห้าสิบตังค์อะนะครับโดยประมาณนะครับช่วยชีวิต ในการนอนแบบเย็นๆมาก็หลายคืนอยู่ครับก็ตอนนี้เอาของแท้มาใส่แล้วนะ ก็เดี๋ยว จะมาทดสอบกันเลย อ่ะครับได้รีโมทแล้ว เดี๋ยวก็ลองเปิดดู อ่า ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ น่าจะใช้งานได้ปกติ อีโคโนแอร์ก็ เดี๋ยวรอให้คอมเพรสเซอร์ทำงานอีกแป๊บนึง นะครับ <laughs> ทำงานเลย คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้ว ก็ปกติครับเย็นฉ่ำอันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ รับชมครับผม สวัสดีครับ